ทำอะไรตาด่วน <laughs> ระวังตกสระเลยนะ
โอ้
ระวังตกสระเลย
ตกทะเลเขาก็ตกมาแล้ว
ทะเลที่ไหน
เอ้าที่จังหวัดตราดที่เนาะ อาเจ๊เองที่เคยผ่านทะเล เขาไปลงทะเลมาแล้ว
<laughs> ก็รอดชีวิตไม่ได้อีก ผักกระเฉด ผักกระเฉดหรือผักกระชูดนี่
เด็ดน้ำ
ผักกระเฉดน้ำ รวมสมบูรณ์มากเลยนะ
ขยายพันธุ์เร็วเนาะ
ขยายพันธุ์เร็วมาก ต้องเอามันออกบ้างนะ
เอาเป็นอาหารปลาปลากินไม่ทัน เอาวันเล็กๆก็แล้วเนาะ มันไม่เกินคนหรอก ถ้าคนจะทำ ขึ้นมาสับสับ
เอา ตรงนี้ลมอีกแล้ว
ปลามันกินไม่ทัน มันเลยขยาย แล้วเอา ตกยาวๆมาเกาะ ขึ้นมาสับสับ
อะไรยาวๆ ไม้
มายาวเราเตรียมไว้แล้ว เรายังไม่ทำ ทำวันละเล็กวันละน้อย เราไม่ใช่คนใจร้อนเหมือน คนอื่นเขา เอาไปเรื่อยๆ
มีคนเขาบอกว่าเริ่มตอนอายุเยอะไป <laughs> ดีกว่าคนยังไม่เริ่มนะ
ดีกว่าคนไม่ทำอะไรเลย
<laughs>
ก็เราไม่มีที่เนาะ ดูกันไปแค่นี้เราก็สมบูรณ์แล้ว เอาอะไรอีก
นี่ก็เป็นปุ๋ย อีกแล้วนี่
ปุ๋ยชั้นหนึ่งจริง เราต้องมาสับเรื่อยนะนี่ต้องมาพลิกสับ งั้นมันฟื้น เพราะว่าดินมันแฉะ
ตอนไหนมันจะหมดฝนนี่
รู้เลย
<laughs> ฝนยังมาเรื่อยๆ หน้าฝนมันก็จะ อุดมสมบูรณ์หน่อยๆ
ถึงจะแก่ได้ก็ใจเต็มร้อยไม่เหมือนวัยรุ่น
<laughs>
วัยรุ่นนั่งกระเบะอยู่ นั่งฆ่าแต่กัน
กระแบะ กระแบะภาษาสวย แปลว่าอะไร แปลด้วยนะ
ไม่รู้อะไรมันกระเบะ
<laughs> ใครอยากรู้ว่ากระแบะแปลว่าอะไรต้องหลังไมค์มานะ <laughs> คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มา มาจึงกระเบะ
<laughs> ทำไมถึงกระแบะ ทำไมถึงชอบกระแบะเนาะ
คนอะไรทำไมจึงชอบกระเบะ
<laughs>
เหนื่อยเราก็พัก อาบเข้ากับอาบน้ำเลย
นี่ไงน้ำในสระนี่อาบเลยนี่
ปลามันกิน
นั่นไงปลาขึ้นมากินนั่นน่ะ
ถ้าเรามาทำความสะอาดแบบนี้ปลาเขาจะ โชว์ตัวมีทั้ง กุ้งหอยปูปลา นี่แหละ ใครจะทำสงครามทำไป เราไม่สน เราจะปลูกป่าอย่างเดียว มันทำสงครามมันขาดอาหาร เรามีป่าเรามีอาหาร
ส่งอาหารไปให้เขาใช่ไหม
มันขาดจากการมันก็อดตายจะมีเงินจะไปซื้ออะไรที่ไหน อาหารการกินเพียบ กุ้งหอยปูปลา ข้าว
ข้าวก็มี
เอาไม่ขาดเสบียง เราก็ไม่ตาย สงครามมันก็ตายไป เรารอด
<laughs> เรารอดแล้ว
เรารอด เรามีป่า เราจะคิดจะสร้างสงครามสร้างไป เราสร้างป่าอย่างเดียวเรามีที่ ป่าอย่างเดียวคือแหล่งอาหารคือทางรอด เข้าใจ
ไหนกล้วยฟันได้ยังเมื่อวาน
เอาไป
แก่แล้วบอก
แล้ว
มันแก่แล้วบอกว่ายังไม่แก่มาก
เกมกินได้นี่ปีกล้วยถ้าเราอยู่ในป่าเราขาด ไม่มีอาหารกินนะปีกล้วยเรา ก่อไฟมาตัดปีกล้วยมาเผา ปีหนึ่ง ปีกล้วยนะไม่ใช่ ปีของปีนะ ปีกล้วยเราเผาแล้วเรา
ไม่ใช่ปีหนึ่งนะปลี
ปีกล้วย
กล้วย
เราเผาแล้วเราประทังชีวิต
เผากินเฉยๆนี่
มันเป็นทั้งน้ำเป็นทั้งโปรตีน
โอ
เราอยู่ได้เป็นวันอ่ะปีหนึ่งอ่ะ
้
ปีกล้วยปีอันเดียวนี่
กินเฉยๆไม่ได้กินกับข้าวใช่ไหม
เอาเราจะไปเอาข้าวที่ไหนกินเราอยู่ในป่า
<laughs>
น้ำก็ไม่มีจะกิน
อ๋อ
เราก็ตัด ต้นกล้วยนี่ปีกล้วยกล้วยป่านี่แหละ
ท่านผู้มีประสบการณ์
ตัดมา
ผ่านเรื่องราวมามากมาย
ใบไม้หยดไม้อ่อนๆนี่ เราอดอยากอยู่ในป่านี่เราจะกินอะไรเราก็หักยอดใบมามันเป็นผักสมุนไพรทั้งนั้นน่ะ
นี่แหละ
เก็บมายัดเข้าปากเข้าม้วนๆยัดเข้าปากไปอยู่ได้ ว่าติดน้อยๆมาเต็มเลย เราอยู่ได้อีก
โอ้ นึกว่าปลามันน้อยลงเนาะ มัน
ไม่จำเป็นว่าเราจะไปเซเว่น
<laughs>
เราขาดเซเว่นเราอยู่ได้ที่พวกคนนี่ขาดเซเว่นนี่อยู่ไม่ได้ จริงไหมล่ะ เราคิดดู เราไม่จำเป็นต้องไปเซเว่น เราอยากกินพริกนี่ ในป่ามันก็มีอยู่แล้วพริกขี้หนูนก หนูปูปีก เรากินปีกล้วยเผาแล้ว เรารู้สึกว่า ปนเปลี่ยนเราก็ เด็ดพริกขี้หนู
มันเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนคืออะไร
คือมันจะอ้วกคือมันจะกระอวดนี่แหละ
มันจะกระอวดใช่ไหม
ไม่รู้อะไรจะกระอวด
<laughs> ใครอยากรู้ก็ต้องคอมเมนต์มาอีกแล้วแหละ <laughs> เป็นภาษาในฟิล์มเหรอ ภาษาท้องถิ่นบ้านเรา
ให้เสียงภาษาไทยโดยอินทรีย์และพันธมิตร
<laughs> ให้เสียงภาษาไทยโดย
โดยอินทรีย์และพันธมิตร
วันนี้ก็น่าจะ ครึมครึมมืดมืดๆมาอีกแหละ
เราต้องใช้ชีวิตให้อยู่รอดโดยที่เราไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวเราก็อยู่ได้ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเงิน ไม่ต้อง พึ่งพาไอ้โสวงเซเว่นนะ
พึ่งพาให้น้อยที่สุด
มันพยายามลดละ ถ้าเราทำเป็นนิสัยแล้วมันก็จะ
นี่
ยั่งยืน
ผักกระเฉดน้ำเอามาเป็นปุ๋ย สับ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 
แต่คนเราไม่เป็นนั้นแหละชอบความสะดวกมันตื่นขึ้นมานะไอ้เซเว่นพุ่มพวงมาแล้ว
พุ่มพวงที่นอนเราก็ต้องรอพุ่มพวง
เราคอยจะพุ่มพวง
รอคอยแต่พุ่มพวง
เราไม่คิดจะช่วยเหลือตัวเองเหรอวิ่งหาแต่เงิน
<laughs>
หาเงินได้มาโยนลงเหว
เฮว ที่
โยนลงเหวหมดใครเคยเอาเงินไปไอ้หินก้อนหินไป ฮะ ใครเคยเอาหินไปโยนลงเหวมันจะเต็ม
<laughs>
มันไม่เต็มหรอกไอ้วังสะพุงนั่น ไม่รู้จักเต็มยิ่งถมยิ่งลึกยิ่งถมยิ่งลึก ถ้าเรามีที่มีทาง สร้างป่าเลย ครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิต
อืมถูกต้อง
กินได้ตลอดชีวิต ไม่ต้องปลูกแล้วปลูกอีกไม่ต้องฉีดยงฉีดยาธรรมชาติบำบัดธรรมชาติ
ธรรมชาติ เขาจะบำบัดตัวเขาเอง
เขาจัดสรรเขาเอง
อืม
เราช่วยปลูกเขาแต่ครั้งแรกนั่นแหละตอนนั้นมันออกดอกออกผลมานี่เห็นมั้ง ออกดอกทั้งปี มันหล่นลงมามันก็ขึ้นมาเราไม่จำเป็นต้องปลูก เราปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกแล้วปลูกอีกปลูกแล้วปลูกอีก ปลูกข้าวโพดนี่ทำไร่ข้าวโพดนี่ ทำไร่มันนี่ปลูกแล้วปลูกอีกปลูกแล้วปลูกอีกลงทุนแล้วลงทุนอีก ให้เงินมาก็ลงทุน
ที่พูดมานี่เคยผ่านมาแล้วทั้งหมดใช่ไหม
สงสัย
<laughs> เคยมีประสบการณ์มาแล้ว เอามาแบ่งปันกัน
มาทางชีวิต
วันนี้ปลามันไม่ไหวเสียงดังเหรอ
เราไม่ให้เหยื่อ เอามา เอาผักกระเฉดออกก่อน เราว่าจะไปแต่งต้นกล้วยทางโน้นไปไม่ถึงมาเห็น ระเยยระเยยนี่เนี่ย เดี๋ยวปลาหายใจไม่ได้
มาเห็น ระโยยระยายระเยยระเยยอยู่ตรงนี้
เห็นมาโรยเรียๆแล้วเปลี่ยนความคิดอีก
FC เขาอาจจะงงๆว่าระโยยระเยยคืออะไรอีก
นั่นแหละมันระเยยระเยยนะมองดูที่ระเยยระเยยนะ คิดว่ารกก็นี่มันเป็นปุ๋ยทั้งนั้นนะ อินทรีย์วัตถุทั้งนั้น
โดนฝนเขาก็จะย่อยสลายง่ายขึ้น นี่มันปลายฝนต้นหนาวหรือยังนี่
นู่นกระถินนู่น
กระถินนู่นบอกปลายเดือนนู่น
พอปีนี้ปรากฏการณ์อารยะ อารโยนี้ไปแล้วอารยะมามันจะมี3ฤดูมันจะมี2ฤดูได้นี่
อากาศแปรปรวนเดี๋ยวนี้ไม่แน่นอน ไม่เป็นไปตามฤดูกาล
เราต้องปรับสภาพตัวเอง
ปลามันไหวแล้วนะ กำลังกินผักบุ้ง
ปลามันเยอะแยะนี่แล้วเราปล่อยครั้งเดียวเราเลี้ยงครั้งเดียว
ซูมหน่อย กำลังกินผักบุ้งอยู่
มันก็จะมาเลี้ยงเราตลอดชีวิต
เขาไม่กลัวเราเลยนะนี่
มันจะกลัวอะไร เราเคยคุยกับปลาคุยกับกบกบมานั่งอยู่นั่นหงายท้องแล้วมันเป็นอะไรโซ่บอก
โชว์เหรอกบ เราไม่สามารถที่จะถ่ายใกล้ๆได้
กบ
ถ่ายได้แค่ปลาที่เขากำลังกินผักบุ้งอยู่ โน่นเขาไหวอยู่ทางโน้น ไหวแปลว่าอะไร FC ก็ต้องคอมเมนต์เข้ามา
ปลาหวายนั่นแหละ
<laughs> มันไหวอยู่ทางโน้น เรายังไม่มีบริการ ภาคไทย
ถ้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สวยงามเองเดี๋ยวก็เป็นป่าชมนี่ขนาดไม่กี่ปีเนาะหรือแป๊บเดียวเอง
ปีไหนนั่นนี่
สวยงามแล้วเป็นป่าแล้ว
เผลอแป๊บเดียวเองนะ ดูที่ต้นไม้แบบ
นี่
ต้นแคน่ะ โตเร็วมากเลยนะ สูงแบบ ปีไหนเองนี่ สูงแบบไว
นี่แหละพรวนดินนั่น
นี่ก็มี
เพื่อจะพรวนตัวเป็นไม้พรวนดิน
สบงพระมาแขวนไว้เพื่อเป็นสิริมงคล นี่แหละ คลิปนี้ก็เป็นการกำจัดผักกระเฉดน้ำเอามาเป็นปุ๋ย
เป็นอาหารปลา
เป็นอาหารปลา ปลากินไม่ทัน เราต้องช่วยเขาหน่อย